เมื่อนี้จะเข้าในเมืองไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน เดี๋ยวกลับมาเราจึงค่อยมาเบิ่งแปลงอ่ามันฝรั่งข่อยนะคะ ตอนนี้มันฝรั่งน่ะเกิดหลายแล้วนะคะทุกคน ก่อนจะไปก็สิพาไปเบิ่งต้นดอกไม้สีชมพูสวยๆ ตอนนี้ดอกสีชมพูก็น่ะเป็นช่อใหญ่แล้วค่ะ เบิ่งค่ะทุกคน ช่อใหญ่มากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนเราไปเที่ยวในเมืองอีกนะคะทุกคน
I wanna be I buy peach.
Peace yes
Peach.
อ่าไปค่ะทุกคนเราไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ บี ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู
What's the name? Annika. You see, first.
ตอนนี้มาฮอดในเมืองแล้วนะคะทุกคน
Nej. Mm, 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 mm.
แต่ว่าสิย่างเข้าไปทางนี้ก่อนนะคะ
Let's go to the skolan då.
ชื่อฮัลโหลมาหม่องเก่านะคะทุกคนหม่องประจำนะคะมื้อนี้จะมาซื้อของขวัญให้หลานสาวพ่อใหญ่ค่ะทุกคนก็จะซื้ออ่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความหอมนะคะ คนเยอะมากนะคะทุกคนมื้อนี้ก็จะมาซื้อของขวัญให้หลานสาวพ่อใหญ่นะคะ เพราะว่าแกน่ะเรียนจบนะคะ ทุกคนข้อยก็จะอ่ามาซื้อกิฟต์ของขวัญให้แกนะคะ อันนี้เป็นอ่ากลิ่นกลิ่นโปรดของข่อยค่ะทุกคนข่อยก็จะใส่กลิ่นนี้นะคะ มีอ่าหลายกลิ่นมากนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยบ่ย่างเข้าไปดอกค่ะ เพราะว่าอ่าบ่อยากที่จะให้เขานะอ่าเห็นหน้าเขานะคะทุกคนเราจะต้องระมัดระวังนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อของขวัญแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ย่างไปหาพ่อใหญ่แล้วก็สิพากันกลับนะคะ ฮัลโหล
Hej, hej.
ไปค่ะทุกคนเรากลับบ้าน คนกำลังหลายนะคะ มาฮอดบ้านหลานสาวแล้วนะคะซาเกฮัลโหลซาเก <laughs>
Nej, inte pengar, det är
เมื่อคืนนี้น่ะบ่ได้มางานเลี้ยงนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะปวดหลัง แล้วข้อยก็อ่าเลยคุยกับเลาว่ามามื้อนี้ดีกว่านะคะน่าอยู่มากเลยค่ะ น่าอยู่เพราะว่าข้างหลังข้างหลังก็เป็นป่านะคะทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะ บ้านหลังนี้น่ะบ่แพงเด้อค่ะ ที่เขาซื้อก็ประมาณห้าแสนห้าเองนะคะทุกคน แต่ว่าเนื้อที่มันก็บ่กว้างคือบ้านพ่อใหญ่น่ะค่ะ ไปกินกาแฟค่ะทุกคน น่าอยู่มากนะคะ แต่ว่าทางติดถนนเลยค่ะบ้าน
De har ju De kan titta sina barn. Ja, det är Kan tycka.
Ja.
Ja, men de har ju tuppar springer omkring tror jag.
Bull, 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 bull.
Jag såg de hade en sån här dörr. Så här elektronisk.
สาเก สาเก jag går hem, hej då.
Vad sa du skita ledig?
Hej då, Sake.
Hej då. Hej då,
Vi ses nästa vecka.
Ha det bra nu. Hej. Hej. Kan du köra här då?
Ja, jag,
Hur då?
jag vet inte. Vänta, får se.
Va?
ค่ะตอนนี้ข่อยกับพ่อใหญ่กับมาแวะที่อพาร์ตเมนต์นะคะ หลังจากที่ไป อ่าจิบกาแฟกับหลานสาว แล้วก็ให้ของขวัญหลานสาวนะคะทุกคน อ่าข่อยก็จะ อ่าเก็บของเล็กๆน้อยๆไปนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยก็แพ็คของไว้สองสามถุงแล้วล่ะค่ะเป็นรองเท้า แล้วก็มื้อนี้ก็สิเอาดอกไม้ต้นไม้ไปนำนะคะก็สิค่อยขนไปทีละเล็กละน้อยแบบนี้ล่ะค่ะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้พาทุกคนน่ะไปช้อปปิ้งนิดนึงแล้วก็เลยไปเอาของขวัญให้หลานสาวพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็สิพักผ่อนจากสองชั่วโมงจังค่อยสิพากันกลับบ้านสวนบ้านป้านะคะทุกคนค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย